ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการตลาดเก่า100 ปีลำลูกกาคลอง12 6วาขอบคุณร้านคาเฟ่ Hidden Base และขอขอบคุณ Geoffy รองเท้าแฟชั่นเพื่อสุขภาพและความปลอดภัยก้าวเท้าอย่างมั่นใจก้าวไปพร้อมกับ Geoffy เรื่องนี้
ครับผม
ชื่อเรื่องน่าสนใจมากเศษ1/2เป็นประสบการณ์ของพี่พีเลยป่ะฮะ
ครับผม ของเพื่อนครับเพื่อนสนิท
อ๋อโอเคงั้นเรามาฟังเรื่องนี้กันเศษ1/2เป็นยังไงฮะ
ครับผม อธิบายนิดนึงนะฮะผมทำงานบริษัทหนึ่งนะฮะแล้วก็ผมเนี่ย
ครับ
นะครับ <coughs> ผมเนี่ยจะจัดประชุมทุกอาทิตย์
ครับ
นะครับ ทุกอาทิตย์อาจจะมีอาทิตย์หนึ่ง2 วัน3 วันบ้าง อาทิตย์ละวันบ้างแล้วปรากฏโรงแรมนี้โรงแรมเนี้ยแห่งเนี้ยเป็นหนึ่งในโรงแรมที่ เฮดผมเนี่ยจะเลือกใช้ประชุม ทุกวันผมจำไม่ได้ละวันอะไร
ครับ
วันพฤหัสมั้ง
อืม
นะครับ เย็นวันพฤหัส ห้องประชุมในโรงแรมแห่งนี้ผมจะไม่พูดตำแหน่งเลยนะอยู่ที่ไหนนะครับ
อืมครับ
แต่อยู่ในกรุงเทพอยู่ริมถนน เป็นโรงแรมระดับประมาณ2 ดาว
อืม
ครึ่งมั้งประมาณ
ครับ
นะครับ ชั้นล่างเนี่ย เป็นลานจอดรถ
อืม
แล้วจะมี information เนี่ยอยู่ด้านล่างเลย
ครับ
information จะต้อนรับเนี่ยอยู่ด้านหน้านิดนึงและที่หลังด้านหลังเป็นลานจอดรถทั้งแรกเป็นลานจอดรถหมดเลยชั้น2เป็น coffee shop ร้านอาหารแล้วพวกฟิตเนสอะไรต่างอยู่ชั้น2ชั้น3เนี่ยจะเป็นห้องประชุมจัดเลี้ยงซึ่งห้องประชุมไม่ใช่จัดเลี้ยงทุกที เป็นห้องประชุมสำหรับสัมมนาประมาณไม่เกิน 50 คน
ครับ
ประมาณ 2-3 ห้องจำไม่ได้ละ
อืม
หลังจากชั้น3ขึ้นไปชั้น4ถึงชั้นประมาณ12นี่มันน่าจะประมาณ12เนี่ยเป็นห้องพัก
ครับ
นะครับ เวลาผมไปเนี่ยก็คือกดลิฟต์ มันก็ตึ้งขึ้นไปชั้น3 นะฮะอธิบายโรงแรมก่อน
อืม
ปรากฏว่าผมก็ใช้ที่นี่ประจำ นะครับแต่ไม่ก็เนี่ยราย detail เนี่ยผมไล่ฟังละ
ครับ
จนกระทั่งวันหนึ่ง ผมพบจากเพื่อนคนหนึ่ง ก็คุยกันมา เฮ้ยก็บอกพี่พี เคยไปใช้บริการที่โรงแรมนี้ไหมสมมติโรงแรม A แล้วกันนะ
อืม ครับ
ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อไปหลายโรงแรมจนผมจำไม่ได้ละ พี่พีเคยไปประชุมที่โรงแรมนี้ไหมโรงแรม A นี้ไหมบอกเคย เหรอพี่พีว่าไงบ้างผมบอกก็เงียบดีนะมันก็โอเคอ่ะโดยรวมๆแล้ว
อา
ภาพรวมถือว่าดี
ครับ
และคำพูดหนึ่งเขาพูดกับผมมาว่า พี่
อืม
คุณเคยเจออะไรแปลกๆไหม
เฮ้ยเออจั่วหัวมาแล้วครับ
บอก เจออะไรไม่เคยนะ
อา
เจอเหรอผมถามเจอเหรอบอก เขาก็ เพื่อนคนเนี้ยเขาเรียกว่า ผมเจอว่ะ
อืม
ซึ่งเขาก็ทำงานเขาก็บริษัทของเขาก็อยู่แถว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  area แถวนั้นเหมือนกันไงฮะ
ครับ
เขาก็จัดประชุมเหมือนกันประมาณ2 อาทิตย์ครั้ง
อืม
เขาก็เลยว่า วันที่เขาเจอเนี่ยก็คือเหมือนกับผมเลยมาประชุมตอนเย็น6 โมงถึง2 3 ทุ่มประมาณ3 ถึง 4 ทุ่มเขาก็ไปก่อนแต่เผอิญวันนั้นเนี่ย
ครับ
เขาอะมีธุระที่บ้านเขา
อืม
แต่ด้วยสปิริตของการทำงานเขาก็ไปประชุม ไปตอน6 โมง
ครับ
6 โมงกว่านะฮะ ปึ้งเขาก็เข้าไปปุ๊บกดลิฟต์แล้วผ่านตามปกติ เขาประชุมถึงประมาณทุ่มนึงทุ่มกว่าเขาบอกโอเคบอกเพื่อนๆเขาบอกเฮ้ยมีธุระนะจะกลับละ
ครับ
เขาก็เดินมา กดลิฟต์เอาประชุมชั้น3นะครับกดลิฟต์ตึ้ง
อืม
ลิฟต์ก็ตึ๊ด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 ขึ้นมา เขาก็กดเข้าไปในลิฟต์เขาก็กดปิด ตึ้งตึ้งตึ้ง
อืม
ตึ้ง
ครับ
เขาก็จะแบบพอลิฟต์ตึ้งเสร็จปุ๊บเนี่ย ประตูลิฟต์ก็เปิดด้วยความที่เขาอยู่ในลิฟต์เขาคิดอะไรเพลินๆเนี่ยเขาคิดเป็นนู่นคิดนี่
อืม
เขาเดินออกไปเขาถึงขั้นพังงะเอ๊ะ
เฮ้ย ยังไงฮะ
เพราะเบื้องหน้าเขาเนี่ย มันเป็นกำแพงทึบ
อา
คือมันมีเนื้อที่จากหน้าลิฟต์ออกไปถึงกำแพงเนี่ยประมาณ เมตรกว่า
อุ๊ย
มันเป็นกำแพง งงไหม
แถวบ้านผมเรียกทางตันเลยนะอย่างงั้นน่ะ
แล้วผมบอก detail นิดนึง ใช่
ครับ
ผมบอกนิดนึงก่อนว่าความสูงของชั้นของโรงแรมเนี่ยสูงประมาณไม่เกิน3 เมตร
อืม
งงไหมฮะจากพื้นถึงเพดานเนี่ยประมาณ2 เมตรครึ่งแล้วกันผมตีผม3 เมตรอ่ะตีเป็น3 เมตรแล้วกัน
อืม
จริงไม่ถึง3 เมตรด้วย แต่สิ่งที่เพื่อนผมเจอเนี่ยคือมันออกไปปุ๊บเนี่ย จากหน้าลิฟต์ออกไปถึงกำแพงเนี่ยประมาณเมตรครึ่ง
<chuckles>
มันก็พังงะ
ครับ
แล้วมันก็หันมามองที่ปุ่มลิฟต์ชั้นหนึ่งปกติไฟลิฟต์เนี่ย เรากดไฟลิฟต์เนี่ยมันจะเราจะลงชั้นไหนไปชั้นไหนเนี่ยมันจะขึ้นไฟที่ลิฟต์นั่นถูกไหมฮะปุ่มนั้นถูกไหมฮะ
ถูกครับใช่ครับ
ชั้นหนึ่งยังคาอยู่เลยไฟชั้นหนึ่งยังติดอยู่เลย
อืมอืม
มันด้วยความที่ มันก็มองไม่แรงอีกแล้วสิ่งที่มันก็ยกมือไหว้ขึ้นมาทันทีเพราะว่าสิ่งที่เขาเห็นเนี่ยที่หน้าที่ด้านล่างกำแพงเนี่ยมีติจูเอียะ
ครับ อุ๊ยอุ๊ยเออ
เขาก็เฮ้ยอะไรวะ แต่ด้วยความที่ เขาก็สงสัยไงจึงเอามือไปดันประตูลิฟต์ไว้เขากลัวปิด
อืม ครับ
เขาก็จะเงอะออกไปหน้าลิฟต์ดู
อืม
ปรากฏเขามองทั้งสองข้างเนี่ย มันเป็นแค่บล็อกสี่เหลี่ยมนั่นจริงเต้
โอ๊ย มาไง
คือมีเนื้อที่แค่นั้นน่ะ
เออมาไงวะอืม
แล้วสิ่งที่เขาเหลือบไปมองเห็นปุ๊บเนี่ยปกติแต่ละชั้นจะมีชิ้นชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามถูกไหมครับแต่ละชั้นลิฟต์
ครับ อืม
มันเขียนว่าเศษ1/2
หือ
งงไหม
งงครับ
มันเขียนว่าเศษ1/2
อุ้ย
แล้วก็ค่อยๆถอยออกมาเขายกมือไหว้เสร็จปุ๊บกูเจออะไรวะเขาก็รีบปิดประตูลิฟต์
ง ครับ
ประตูลิฟต์ก็ค่อยปิดตึ้งแล้วลิฟต์ก็ค่อยไหลมาตึ้งตึ้ง
อืม
เปิดประตูมาเป็นชั้นหนึ่ง
อุ้ยน่ากลัวว่ะเออ
เขาก็เลยเดินออกไปด้วยความที่แบบ ไม่ใช่กูเจออะไรวะ
ครับ
แล้วไปถึงลานจอดรถปุ๊บเขาก็จะสนิทกับพวก เด็กรับรถนะฮะ
อืม
ก็บอกไอ้น้องเขาก็จะตีนะเอ้าเด็กคนนี้ก็ พี่กลับแล้วเหรอพี่ไม่กลับเร็วอ่ะบอกพี่มีธุระ
อืม
เฮ้ยน้องพี่ถามหน่อยดิ ที่เนี่ย มีชั้นลอยด้วยเหรอ
เออ
งงไหมฮะ
งง <chuckles> ครับ
ด้วยความที่ จะเลยหนึ่งสองสามถูกไหมฮะถ้าเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งสองก็ต้องเป็นชั้นลอยถูกไหมครับ
ครับ
ผมบอกพี่ไม่มีนะพี่ชั้นหนึ่งก็เป็นชั้นสองเป็นห้องอาหารไง
อืม
บอกอ๋อเหรอไอ้เพื่อนผมถามว่าแล้วมีติจูเอียะไหมวะ
อืม
ไอเด็กบอกมีอะไรพี่ไม่มีก็ที่มีเนี่ยมีเชาะหิ้งพระที่ในห้อง ไอเนี่ย information เนี่ย
ครับ
ไอเด็กคนนี้ก็พี่เจออะไรมาล่ะไอ้เพื่อนผมไปเล่าให้ฟังบอก
อืม
เนี่ยพี่เจออย่างนี้มา แล้วปรากฏไอเด็กคนหนึ่งก็เดินมาพอดี ไอ้เพื่อนอีกคนแรกก็บอกว่าเฮ้ยพี่ก็เจอแบบนี้ว่ะ มันก็ยืนฟังด้วย
ครับ
ฟังเสร็จปุ๊บ ไอ้คนแรกบอกพี่ ที่เนี่ยมีแค่นี้นะ
อา
พี่จะเป็นชั้นลอยได้ไงมันพูดว่ามีชั้นลอยได้ไงเพราะพี่จะดูนะ
อืม
ความสูงของชั้นอ่ะมันก็มันไม่เกิน3 เมตรแต่พี่พูดมาเนี่ยมันคือชั้นหนึ่งเลยนะ
อืม
มันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ ถ้าเป็นนั้นคือมาบอกว่าถ้าเป็นตรงนั้นจริงก็ต้องเป็นห้องอาหารสิ
ครับ
มันจะเป็นชั้นลอยได้ยังไง
อืม
ผมว่าพี่คิดมากไปละพี่ไม่อะไรหรอกพี่กลับเถอะ
อืมอืม
แล้วเด็กสองคนนี้ก็ทิ้งเพื่อนผมเลย
ครับ
ไอ้เพื่อนผมก็ด้วยความอึ้งแบบกูเจออะไรมาวะเนี่ย แต่ด้วยความที่เขาก็รีบไปเขาบอกเขาเจอแปลกๆแต่เขาก็ถือว่าเขาลงมาแล้วเขารีบๆออกรถไปเลย
อืม
ทุกวันนี้เขาก็ยังหาคำตอบไม่ได้คือเขาเจออะไร
เออครับ ครับพี่
เนี่ยเรื่องของเพื่อนผมที่เจอมา
โอ้เฮ้ยมันอาจจะไม่ได้เจอผีเป็นตัวเป็นตนแต่มันน่ากลัวนะฮะลิฟต์อะแล้วดีนะที่ลิฟต์ตัวเนี้ยยังกดลงมาได้ ถ้ามันค้างอยู่ตรงนั้นน่ะ
ใช่
เออถ้ามันค้างอยู่ตรงนั้นน่ะ ลงก็ลงไม่ได้แล้วทางออกมีแค่นั้นน่ะแค่เมตรครึ่งอ่ะ เฮ้ย
ใช่ผมจะบอกว่า
มันเป็นแค่บล็อกแค่นั้นน่ะ อุ้ยน่ากลัวว่ะ
เออ รถติดฉุเอี๊ยะมาจากไหนอะโรงแรมนี้เนี่ย
ถูก
ที่เราคุยกันไงผมก็พูด detail ไม่ได้เนาะ
ครับครับ โอ้ย
คือ ไม่มีติดฉุเอี๊ยะอยู่แล้วอะ
โหดีนะที่เขาไปตอนกลางไปช่วงไม่ใช่ตอนกลางคืนนะขึ้นไปตอนกลางคืนเนี่ยงาน
กลางคืนกลางคืนกลางคืน
เออกลางคืนเหรอ
ทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่งไงทุ่มหนึ่ง
เออเออเออ โอ้ย อุ๊ยน่ากลัว
ซึ่งเวลาที่ พี่อ่ะเวลาจะสัมมนาหรือประชุมไม่สัมมนาจะประชุมเนี่ย พี่ก็ใช้เวลานั้นเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ
คือประมาณ6 โมงกว่าๆถึงทุ่มนึงอะถึงประมาณ3-4
เออ
ทุ่มไงพวกพี่จัดประชุมเหมือนแบบนี้เหมือนกันไง
ๆอ๋อครับอ๋อประชุมเสร็จปุ๊บก็ขึ้นไปอืม
แต่เราโชคดีเราไม่เคยเจอไง
เท่ากับว่า ทั้งที่ตึกเนี่ย ไม่มีใครเจอเลยมีพี่มีเพื่อนคนเนี้ยที่เจอคนเดียว
ใช่แต่คนอื่นเราไม่รู้นะแต่ว่าถ้าที่เราฟังมาเนี่ยไอ้กลุ่มผมเนี่ยไอ้บริษัทผมเนี่ยไม่เคยเจอเลย
โอ้ย
บริษัทผมไม่เคยเจอเลย
โอ้โฮเฮ้ย
ไม่มีใครพูดถึงโรงแรมนี้เลย
แล้ว อืม มันต้องมีสิมันต้องมีอะไรสักอย่างไม่งั้นจะขึ้นไปเจอ
ใช่
เขาพาไปเจอได้ไงแล้ว1เศษ
ลง
เศษ1ส่วน2มันเป็นไปได้เหรอพี่ ผมไม่เคยเห็นนะ
ใช่ไหม อาจจะมุติเรามีชั้นลอยมันก็จะไม่มีชั้นถูกไหมล่ะ
มี อืมอืม
มันก็เป็นชั้นหนึ่งเสร็จไปชั้นสองเลยชั้นสามเลยแต่นี่เศษ1/2อ่ะ
เออแปลกว่ะแปลก
ใช่เป็นเรื่องแปลกที่เพื่อนผมก็บอก
โอ้
ผมบอกเขาเรียกพี่บางทีเขาเรียกผมพี่มั้งอะไรมั้งบอกผมเจอเนี่ยเครื่องแปลกๆเรื่องนี้แหละ ที่เขางงทุกวันนี้ฉันหาคำตอบไม่ได้ว่าเขาเจออะไรมาไง
แปลกมากฮะ โอ้ยนะฮะถ้าตอนนั้นมีสติหน่อยหรือว่ามีจังหวะหน่อยนะถ้ามีโทรศัพท์มือถือถ่ายเอาไว้เนี่ยโอ้ย เด็ดเลยนะ <chuckles> อืม
สมัยก่อนมันเรื่องนี้เขาน่าจะเกิดประมาณเกือบ20 ปีแล้วนะ
ใช่ไงผมเปรียบเทียบหมายถึงว่าถ้าเป็นยุคที่มีโทรศัพท์มือถือที่มันถ่ายรูปได้อะไรเงี้ย
แต่ตอนมันมีแล้วไงโทรศัพท์มือถือช่วงนั้นก็มีแล้วนะแต่มันไม่หายทุกวันนี้ไง
เออ ใช่ครับ แล้วอีกอย่าง
มันไม่เหมือนวิดีโอคอลได้อะไรได้
เออและอีกอย่างคนมันกำลังช็อกมันตกใจด้วยเฮ้ยกำลังจะก้าวออกจากลิฟต์อะตึ้งเปิดมาคนก็ต้องรอหน้าลิฟต์อยู่แล้วเปิดมาพาง อะไรวะ ไปก็ไปไม่ได้
ใช่
เหมือนกับเขากับให้เรามอง
ใช่แต่เขาก็ลึก
อยู่ตรงนั้นน่ะ <chuckles>
ใช่เขาเชิงเงื้อไปดูไงว่า มันไปไหนต่อดีเมื่อมันคือมันตกใจก็จริงแต่มันก็ยังมีสติว่า มันคือที่ไหนวะมันจึงเดินออกไปดูไงถึงบอกเห็นเศษถึงเห็นเศษ1/2ไง
เออ อื้อฮือดีนะโชคดียังกดลงมาชั้นหนึ่งได้ถ้าไม่ลงนี่งานเข้าเลยนะไม่รู้จะไปทางไหนนะ
ใช่แล้วที่นั่นเดี๋ยวพูดเดี๋ยวที่นั่นผมพูดไม่ได้เอาไม่เอามีลิฟต์แค่ตัวเดียวอะทั้งตึกมีลิฟต์ตัวเดียวอะ
ทาง อืม นั่นไง ใช่มันไม่มีทางลงไงกำลังคิดอยู่ถ้ามุติถ้าลิฟต์มันไม่ลงอะ มันเหมือนกับบังคับให้เรา
ก็น่าหน่อยฮะ
เหมือนกับบังคับให้เราออกไปจากลิฟต์อะ แล้วจะไปทางไหนวะตายเลยนะ
แล้วผม แล้ว
อืม
จังหวะมันเหมือนจังหวะ ล็อก โอ้ยผมพูดแล้วต่อไม่ได้เดี๋ยวพอพูดไว้เดี๋ยวเขารู้โรงแรมละ
อืม
เออมันมีบางสิ่งบางอย่างที่สามารถเห็นบางอย่างได้ด้วยคือเห็น area ข้างนอกได้ด้วยไง
ครับ
มันเห็นมันมี detail บางอย่างแต่เพื่อนผมเวลานั้นมันตกใจกับตรงสถานการณ์ตรงนั้นไง
อา
มันก็เลยไม่ดูว่า detail ว่า จอคอมพิวเตอร์เนี่ยอยู่ตรงไหนอ่ะ
อืมครับ
ผมลืมมันก็บอกผมก็ลืมดูพี่พี ว่า สถานการณ์ตรงคอมพิวเตอร์ที่มันมองเห็นภายนอกเนี่ย
อืม
มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ครับ
ด้วยความที่เขาบอกเขาจะแบบ เห็นปุ๊บเฮ้ยชั้นหนึ่งเขาเลยรีบถอยเข้ามาไงยกมือไหว้เสร็จปุ๊บเขารีบปิดลิฟต์ไง
เออคน ใครฮะมันคนเห็นแบบนั้นก็ตกใจต้องเข้ามาในลิฟต์แล้วไปกล้าก้าวออกไปนะฮะเป็นโหยตกใจดีไม่มีอามงอาม่ามายืนอยู่ข้างหน้าลิฟต์ด้วยนะพี่เนอะ
ใช่
<chuckles> เออโอเคครับก็มาเป็นสั้น
นะฮะมีเวลาให้ผมเองไหมดูมันสั้นไปไหมเนี่ยสั้นๆไปมาก
ๆได้ฮะคือยังไงฮะ
เรื่องสั้นๆไม่เรื่องนี้สั้นไปไหม
มีเรื่องสั้นๆอีกใช่ไหม
เรื่องนี้มันสั้นไปไหมถ้าไม่สั้นผมแถมให้เรื่องนึงสั้น
อ่าได้ฮะ
ๆนะโอเคเพราะผมดูแล้วเรื่องผมดูประเมินสถานการณ์มันสั้นไปนิดนึง
ครับ อืม
เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องเล่าเหมือนกันจากลูกค้าผม
ครับ
นะครับสมัยก่อนผมทำงานกับบริษัทรถยนต์บริษัทหนึ่งแล้วกัน
อืม
นะฮะแล้วกลุ่มเนี้ยครอบครัวเนี้ยค่อนข้างจะสนิทกับผมมากเป็นบ้านว่าไปแล้วก็คือ พี่เขยเขาเนี่ยเป็นทนายของผมเองเป็นทนายที่ผมปรึกษางานอ่ะ
ครับ
มีอะไรผมจะปรึกษา พี่คนนี้
อืม
เขาจะบอกอ่ะ น้องธัญญาก็จะซื้อรถ ผมก็ไปติดต่อให้อะไรให้เสร็จ <coughs> จนกระทั่งต้องไปเอาเอกสาร ผมก็ไปหาเขาที่บ้านเขาที่แถวเมืองปทุม
ครับ
ไปถึงบ้านครับเขาเป็นกึ่งสวนเป็นเหมือนท้องร่องอ่ะแต่ไม่ถึงขนาดท้องร่องเยอะนะฮะ ไปถึงไม่เจอเขา ผมสมมติตัวละครเป็นคนนี้เจ้าบีแล้วกัน
ครับ
ผมก็ด้วยความสนิทกับบ้านนี้ก็คือไปมาสู่กันประจำคุยนู่นคุยนี่ไป สักครู่เจ้าบีก็มา บอกอ่ะพี่มาแล้วเหรอก็คุยกันเสร็จ เจ้าบีก็ถามว่าพี่ จะพี่กลับยังไงบอกเดี๋ยวก็นั่งคงนั่งมอไซค์เนี่ยออกไปละแล้วไปต่อรถข้างนอก
อืม
บอกเนี่ยพี่ผมจะไปตลาดเนี่ย
อืม
ตลาดจุดเนี้ยผมก็จำชื่อตลาดไม่ได้เนาะ
ครับ
สี่มุมเมืองหรืออะไรอย่างหนึ่งแหละ ผมจำไม่ได้นะ detail นะบอกเดี๋ยวผมไปส่งพี่แล้วกัน
อืม
ก็จะมีท่ารถมีรถตู้ด้วยพี่กลับตรงนั้นแล้วกัน บอกโอเคก็นั่งรถมาเขา ก็คุยนู่นคุยนี่บอก มันผ่านจุดหนึ่งมันเหมือนท้องร่องนะมันเป็นแบบถนน เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นถนนเชื่อมระหว่าง หมู่บ้านหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เขาบอกพี่ ตรงเนี้ยกลางคืนเนี่ยถ้าเป็นคืนวันพระเนี่ยอย่ามองกระจกเลยนะ
อืม
บอกทำไมอ่ะบอก
เออ
เขาว่ามาว่ามันมีแปลกๆวิ่งตามรถตลอด
โอ้ย
บอกจริงเหรอแล้วเคยเจอไหมบีเคยเจอแบบผมบอกเขาบอก เจอพี่เจอมาครั้งหนึ่ง ด้วยวันนั้นเนี่ย เขาก็ไปธุระมา กลับประมาณ5 ทุ่มกว่าละเขาก็ขับเพลินๆเพลินๆเพลินๆ จนกระทั่งมันจุดเนี้ย
ครับ
เขาเหมือนกับมีบางสิ่งบางอย่างอ่ะ มันเว็บไปในที่กระจกมองหลังฮะ เขาก็มอง
อืม ครับ
เขาบอกมีหมาตัวหนึ่งหมาสีดำ
อา
วิ่งไล่ตามรถ ผมบอกดี หมาบางที อะไรเนี่ยมันก็ต้องวิ่งตามบอกว่าบางทีเราไปที่แบบ
ถูก
ดึกๆเนี่ยหมามันตกใจ
อืม
บอกใช่พี่หมาวิ่งตามแต่หมาตัวเนี้ย มันสูงพอๆกับม้าเลยนะพี่
เฮ้ย หมา หมาอะไรวะ
หมาเป็นหมาเลยเขาบอกเป็นหมาเลยเขาบอกจริงเหรอบอกบอกร็อตไวเลอร์บอกไม่ใช่พี่เราร็อตไวเลอร์ก็จะเป็นตัวเท่าม้าเลยอ่ะ
โอ้ย
คือมันมองจากกระจกเนี่ย คือหัวมันน่ะยังสูงกว่ากระบะท้ายรถอีกอ่ะ
น่ากลัวว่ะ เฮ้ย โอ้โหเฮ้ย
คือหมา แล้วมันวิ่งตามอ่ะบอกวิ่งตามแบบ บอกวิ่งตามนั้นบอกก็ระยะประมาณกิโลนึงอ่ะมันเป็นแค่ช่วงสั้นๆแบบช่วง area ตรงนั้นไงฮะ พอพ้นแบบ
อืมอืม
จุดเนี้ยจากเหมือนกับเสาไฟฟ้าที่หนึ่งไปถึงเสาไฟฟ้าที่สองเนี่ย
ครับ
มันก็หายไปพอพ้นเสาไฟฟ้าปุ๊บมันก็หายไปละ
อืม
บอกเป็นหมาที่เขาเลี้ยงแถวนั้นบอกไม่พี่ก็ดูสิเขาชี้ บ้านแถวนี้ส่วนใหญ่เป็นพวกตาสีตาสาทั้งนั้นอ่ะใครจะมาเลี้ยงหมาอย่างนั้นอ่ะ
เออเออ
แล้วเป็นเฉพาะวันพระด้วยบอกเป็นเฉพาะวันพระด้วย
อืม
ที่จะเจอแบบนั้น
ตอนนั้นเขาขับประมาณความเร็วประมาณสักเท่าไหร่ฮะ
ประมาณ80เพราะว่าเป็นเหมือนกับทางหมู่บ้านเนี่ยเป็นเขาเรียกอะไร
อุ้ย
ทาง80 ถึง 100มึงเนี่ย
80นี่ก็
เป็นถนน
บอกตรงนะไม่วิ่งวิ่งไม่ตามไม่ทันอยู่แล้ว
จริงไหม
เออ
80 ถึง 100หนึ่งแล้วกลางคืนด้วยไง
โอ้โหแล้ว คือมันเป็นสัญชาตญาณของคนขับรถอยู่แล้วต้องมองกระจกหลัง
ถูกไหมครับ
บางทีมองกระจกข้างมันก็ไม่มองไม่เห็นทั้งหมดนะบางทีรถอะไรมันตามมาก็ต้องมองกระจกหลังอยู่แล้ว
ใช่
โอ้โห
แล้วเป็นทางถนนที่เชื่อมระหว่างเป็นหมู่เป็นถนนเขาเรียกว่ามันไม่ใช่ถนนชนบทนะคือมันถนนนะถนนคอนกรีตอะแต่มันระหว่างแบบระหว่างหมู่บ้านไปอีกที่นึงไปอีกที่นึงนะฮะ
อืม โอ้โหผมว่านะ เฮ้ยผมขนลุกว่ะผมนึกภาพตาม ถ้ามองกระจกหลังแล้วเห็นหมาตัวขนาดเนี้ยตัวใหญ่กว่ารถอีกอะวิ่งตามอีกเนี่ย โอ้โหเฮ้ยผมว่าจาก80อาจจะเหยียบกันถึง150 200
เขาบอกเขาเหยียบเลยเขาเหยียบเลยเขาบอกเขาเหยียบเลย
โอ้
เขาเหยียบเลย
โอ้โหเฮ้ยน่ากลัวว่ะเฮ้ยน่ากลัวนะเนี่ย ซึ่ง
ซึ่ง
อืมอืมครับ
คุณพูดกัน
พี่พีพูดก่อนฮะ
ซึ่งผมเคยโทรไปรายการพูดรายการได้เนาะ
อืมได้ครับ
โทรคุยเจ้าไมลี่
อืม
เรื่องนี้เคยเล่าคุยกับเจ้าไมลี่ครั้งหนึ่ง แล้วปรากฏว่า มีคนทางบ้านเนี่ยไลน์ไปบอก เขาเข้าไปส่งไอ้ message เข้าไปบอกว่า มีคนเจอเหมือนกันแถวนั้น
อืม เฮ้ยแปลว่าที่ตรงนี้มันต้องมี ที่มาแล้วก็
ไม่ดู
ถูกต้องมันต้องมีที่มาแล้วก็ต้องมีประวัติอะไม่งั้นคนจะเจอแล้วหมาตัวนี้ผมว่าเอาจริงๆนะในความคิดผมนะ เขาไม่แน่มันไม่น่าจะใช่หมาน่าจะเป็น อะไรสักอย่างมาปรากฏตัวให้เห็นว่าเป็นหมา
ใช่ผมก็คิดอย่างนั้น
เออ ไม่รู้นะเขามีเรื่องเล่าว่าอาจจะเป็นผีกะผีอะไรนะผีปอบซึ่งเขาสามารถ
นี่ที่กรุงเทพนะ
ใช่ฮะ มันแปลงร่าง
แต่ว่าผมมองมุมนี้มุมนึงเหมือนกับคนเขาอาจจะเล่นของหรือเปล่าไง
มันมาได้ มันได้หมดฮะเพราะว่าถ้ามาลักษณะของหมาตัวเนี้ย มันไม่ใช่แล้วผมก็ยังไม่เคยเห็นสุนัขหมาตัวใหญ่ขนาดนี้จริงๆ เออ อุ๊ยน่ากลัวว่ะ ดีนะ ที่เขายังมีสติในการควบคุมรถได้ถ้าคนมันตกใจช็อกอ่ะแล้วมันมีอาจจะมีโค้งมีอะไรต่างๆเนี่ยพอเผลอเหยียบไปโดยไม่ที่ไม่มีสติอ่ะอันตรายนะ
ใช่เนี่ย มีโอกาสใช่ เขาบอกเขาขับมันได้เขาบอกเขาขับเพลินๆอยู่ไงแล้วจังหวะเนี่ยเขาก็ลืมไปเลยว่าตรงนั้นจุดนั้นพอดีไง
เออ ครับเออเออเออ
เขาบอกถ้าเขาก็มีคนนั้นเนี่ยเขาไม่ลืมเนี่ยเขาคงไม่มองอ่ะ
อือหือ
จังหวะผ่านพอดีแล้วปุ๊บหนึ่งมันเหมือนกับเห็นแวบหนึ่งเนี่ยเขาเลยมองซึ่งเขาบอกว่าถ้าเกิดเราไม่มองก็จะไม่เห็นนะคือแบบ ถ้าเราวิ่งกลางคืนตรงเป็นพระก็จริงแต่ถ้าเราไม่มองเนี่ย สิ่งนี้ถึงแม้จะวิ่งตามเนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่าวิ่งตามนะ
อืมอืม
เขาบอกว่าหลังจากนั้นมาเนี่ย เขาก็วิ่งมันพระบ้างหรืออะไรบ้างเนี่ย เขาพยายามไม่มองกระจกหรือบางทีเขาเอาผ้าคลุมไว้เลยไงพอกลับไปถึงปุ๊บเขาเอาผ้าคลุมกระจกมองไว้เลยไง
เออ อืมกลัวไงหลอนไง
เผื่อไม่เห็นไงพอไม่เห็นปุ๊บเนี่ยพอเขาขับไปตรงจุดนั้นเนี่ย
เออ ครับ
เขาไม่เห็นเขาไม่ได้เจอ
ครับ อืมอืม <chuckles>
เนี่ยฮะเรื่องนี้
เออมาสองเรื่องสั้นๆก็น่ากลัวทั้งสองเรื่องสองสั้นสองเรื่องเลยฮะคือมันไม่น่ากลัวแบบว่าโอ้โหแบบอะไรขนาดนั้นแต่มัน
ครับ
ช็อกอ่ะเออมันหลอนนะ
มันหลอนเท่านั้นเอง ใช่
มันตกใจอ่ะตกใจอันดับแรกเลยลิฟต์บ้าอะไรขึ้นไปแล้วไม่มีทางออกทางตันก้าวไปเป็น เออแบบเนี้ย มีแค่เนี้ยสองเลยกำลังขับรถเพลินๆ
ครับ
หมาอะไรวะ
ครับ
ตัวใหญ่กว่ารถที่วิ่งตามโอ้โหเฮ้ย
ครับ
ได้ครับพี่พีขอบคุณมากที่
นะ งวดหน้า
ครับ
งวดหน้าผมจะเล่าเรื่องของรุ่นน้องผมฟัง
เกริ่นไว้นิดนึงพี่เกริ่นไว้หน่อย
เกินละ เกิน ยังไงเดียวเพราะตอนแรกผมจะเล่าเรื่องนี้อยู่แล้วเป้
อ๋อเหรอฮะ
จะเล่าเรื่องนี้ตอนแรกจะเล่าเรื่องนี้ทำไมเอาเรื่องนี้ดีกว่า เอาเรื่องนี้เหรอ
เกริ่นสักนิดนึง ว่าเป็นเรื่องของใคร
ไปทะเลดีกว่า
ฮะ
เป็นเรื่องของรุ่นน้องผม
อ่า เกี่ยวกับ
เกี่ยวกับผีเลย
อืมทีนี้ไม่ได้มาเป็น
เรื่องนี้ใช่เลย
ไม่ได้มาให้เห็นไม่ได้มาตกใจแบบนี้นะคือปรากฏตัวให้เห็นเลย
ไม่เอาดีกว่าเล่า รอเล่าดีกว่า
อืม เออ <chuckles> เออ
แต่เป็นเรื่องเกี่ยวกับไม่ใช่แปลกๆละอันนี้คือเรื่องของนี่เลย
โอ้โหเฮ้ย คือ
ขอตั้งชื่อเรื่องว่า
อืม
อ่ะหมวกเนี่ยหมูใส่หมวกนะ
ฮะ ชื่อ
หนู หนูใส่หมวกไหม
หนูใส่หมวกไหม เออเออเออชื่อแปลกชื่อแปลกได้พี่
อืม
เดี๋ยวผมรอฟังรอติดตามเรื่องนี้
สัปดาห์หน้าเลยก็ได้
ครับได้ฮะว่างทักมาเลยพี่วันไหนนะครับโอเคขอบคุณมากขอบคุณมากครับแล้วก็
นะ ได้ ได้ครับ ครับผมโชคดีนะรักษาสุขภาพนะครับ
ครับเช่นกันครับพี่พีสวัสดีครับ
ครับผมครับครับ